สบายดีจ้าป้าลุงสุขุสุคน มื้อนี้น้องนัทที่เขาครัวเด้อจ้า สิเฮ็ด เหี่ยวสิเฮ็ดแกงหน่อไม้ให้แม่น้อยกินนะจ้า เพิ่นอยากกินแกงหน่อไม้พี่น้องเอ้ย อ่าหน่อไม้เฮาก็ต้มเรียบร้อยเลย พี่นางก็ย่องแล้วเฮาก็สิ เริ่มแกงเลยบัดนี้แม่น้อยเพิ่นอยากแกงหน่อไม้บ่ได้กินโดนเลย พี่นางก็ เสียวๆพี่น้องเอ้ย แกงหน่อไม้ใส่เขียดแล้วก็เขียดน้อยแล้วก็กระปูจ้า ให้แม่นางไปก่อน ป้าพี่น้องเอ้ยลมก็แห้งแห้งน้ำก็กำลังผด ขณะหมอเพิ่นก็มา มาหลิ้นนำเด้อพี่น้องเพิ่นน่าก็มาแต่ไทยบ่มากินนั่นส้มหมากอันนั้นนำแม่น้อย แม่น้อย
สบายดีเด้อพี่น้อง
ได้หยังมาแต่กรุงเทพเลย
ได้ยังไม่ล่ะมาแต่โต ใช่ยังนะได้โตไปใช่
ไปเลาะแล้วไปเที่ยวเนาะ
ไปนี่นะ ได้ไปเที่ยวไปธุระ
เออ
จะดาว ที่สองออกมาเลย เมื่อยปวดแขนปวดขาอยู่นางรถ
นั่งรถแล้วก็เมื่อยเออหมอนเลย
นางรถก็เมื่อย
เขาเท่าแล้ว ผู้ข้าวแล้วอันนั้น
แขน แขนกับไข่
ผู้ข้าวอีกุ้งแล้วบ่
หูแล้วไปกินทานน้ำอดน้อยละ
เออเขาก็จะไปกินข้าวแล้วก็น้อยแล้วก็แล้วเขาก็ได้ อืม
ไปกินข้าวแล้วน้อยละ
อ้าว
แล้วก็แล้วเนาะเดี๋ยวเขาย่างไปเลยลูกไปแกงไปบัดนี้
บัดนี้ก็สิเริ่มปรุงแล้วจ้า ใส่เกลือนิดหน่อยอ้าโทษขดแห้งเลย แล้วก็ใส่ผงนัวจ้า อืมผงนัว เพื่อ ให้มันนัวถ้าสิเอาหมูลงก่อนเพราะว่าหมูอย่ามันนานสุกนะพี่น้อง หึ อย่าป้าเอาหมูสุกก่อน เอาเบื่อลงพร้อมเลยแบบนี้ อ้าวโทษลมแห้งๆพี่น้อง น่าจะรอ ข้าวเบื่อลงแล้ว ข้าวเบื่อลงเลยก็คนดูๆเพราะว่าย่านติดหม้อ วันนี้ก็สิเอาลงเลยมีจีหล่อแล้วก็มีเขียดน้อยเด้อจ้า ขาดำผดก่อน บอกแล้ว น้องนัทก็ใส่ปลาแดกลงเลยจ้าพี่น้อง อ่าปลาแดกลงไปเลย เรียบร้อยจ้าตักเลย หน่อไม้ แกงหน่อไม้ใส่กระเปาะกระปู ใส่หมูพร้อมพี่น้องเลย หน่อไม้ก็จนว่าสิบ่เห็นแหละ ว้าว อร่อยมาก แม่เฒ่าหมอเพิ่นก็มาซื้อเครื่องซอยเด้อจ้า
มาซื้อของซอย ไม่น้อยเด้อพี่น้องเด้อ หมอน่ะมีแต่มาซอยเอาอยู่ที่นี่แหละจะได้ยังเอาที่นี่แหละ
แม่นเลือกเอาโลด
เอาในห้างเพิ่นเลยบ่ได้ไปซอยคนอื่นซอยอยู่นี่ ปลา มัน นี่
น้ำมันน้ำหยังน้ำ
มันตู้
อะหยังซื้อมามีแต่ อันอ้อมหอบนี่แหละมาซื้อซอยพี่น้องเอ้ย
เออ
โอ้มอนเพิ่นก็มาซื้อซอยเด้อพี่น้องเด้อ
และ เป็นไง
เพิ่นมาอุดหนุนซื้อซอยแม่น้อย
มาอุดหนุนคนกันเองนี่แหละ
อืมคนเองซื้อได้พี่น้องเอ้ยเนาะ
อันยาสีฟันกวดใหญ่มีบ่
มีแต่ของแพงอะไรขนาดนั้น
ฮะ
มีแต่อันแนวดีๆสองร้อยห้าสิบบาทอะไร
มีแต่ราคาตัวนี้
เออ เอาไปซื้อมาอันแบบนี้
พอเกิดพอเกิดนะบ่ได้มีเนาะอันโตขึ้นละหันมีแต่ตัวน้อย
เนี่ย เออเขาจะซื้อมาแล้วอันใหญ่นั่น
จักซื้อมาแน่อันใหญ่
มื้อน่ะ อืมอืมซื้อหลอดบักใหญ่รถมา
เออหลอดอัน
เออ เอาไปแก้คัดก่อนเลย สองอันน่ะ
เอาไปแค่คัดก่อน
สิบพันสองอันเดี๋ยวอันละห้า
เออนะ
อืม แต่เอาห่อใหญ่บาทเดียวเนาะ
เอาไงแล้วกลุ่มเป็นเดือนเดือนปลายแล้วบ่ได้เปลืองนะ
เพื่อนเฮาแบบสามทิศหนึ่งสองทิศก็เบิดเลยเนาะ
บ่เปลือง
เฮาหาหกคนสี่หาคน
ยังอีกเนาะจะเอายังอีกไปเลยก่อน หาไม่เอาก็ได้พี่น้องเด้อ
อืม
คึกซะก่อนได้
สันไลกับเบิดอันใหญ่ลืมซื้อมา
เออ
เบิดแหละ สะโอนมาซื้อ
เนาะ
สไลด์
อืม
เอาอยู่ในตัวเอาคือ
เป็นแสนแล้วเนาะ
เอาคือ
น้ำหมักที่น้ำส้มแล้วก็นอนนะ
เพราะแบบว่ากินเป๊ปซี่เลยนะแม่เนาะ
โอ้ยกินมาได้แป๊บซี่
อ๋อ
เอาไว้ตอนนี้เย็น
มาอุดหนุนพี่น้อง
กินเย็น เอาโหลดไปวัดไม่อยากอยากแนวเย็นอยาก
ไว้ มาม่าเลย
เบิดอะไรเลยบริซื้อมาเขาน่ะ
เหลือสองห่อสามห่อ
เอาได้มาม่าเลยนะ
เหลือสามห่อ
เออตามของ
เอาไทยนั่นเลยเลย
ฮะ
ไวๆเลย
ไวไวค่ะเท่าใดไวไว
มีสม
สี่พันเลื่อนกันพันกี่
มีสมมันก็แซ่บได้ไหมคะหมอน
ต้องส่งไปสี่พันคือกัน
แซ่บหมดรสสมนะ
ได้
ซื้อมันกิน
สาม สามสี่สิบสอง
หนังลงแล้วบ่เปื้อนนั่นนะ
มองเลยว่า อันนี้สามสามเก้าสามสี่สิบสอง สิบสองใส่เก้า เป็นเศร้า
เศร้าเอ็ด
เราเอ็ดบ่เออเอาพอละสำ
อันนั้นมีอันข้าวปุ้นแห้งก็มีนะ ตัวเป็นธงอันนี้ไปถามหมออันนั้นร่อน
กินเส้นดอนดิ
เส้นร่อนก็แซ่บแต่
กินเส้นดอนเอาสองอัน เออ
เลือกเอาเลยแล้วก็สิไถ่ธงให้
เฮ้ยอะไรวะ ไม่เคยเลยวะ แล้ว
พอแล้วบ่
เออพอแล้ว
ร่อนเฮา
ใส่รวม
ร่อนแซ่บไปร่อนเลยนะ
ใส่รวมแบบ
สิบ
มีค่ะเศร้าเอ็ด แม่นบ่
มีทั้งเอ็ดทั้งเหยียดทั้งไทย
สิบสอง สิบสองมาใส่
เก้า
เก้า เป็นเสาเอ็ดเนาะ เอาเอ็ดเป็นสามสิบเอ็ดสี่สิบเอ็ดตัวนี้
อืม
สี่สิบเอ็ดสี่สิบ แปดสองสิบหก สิบหก อันนี้เป็นเสาหก โอ้ยก็กินเลขกันมาเขาเขียนไว้แล้วนะ
เออ
อืม มาไว้เครื่องคิดเลขนั่น
ใส่เครื่องคิดเลขไว้แน่เนาะ
แล้วกระป๋องมันยังอยู่สามแม่ครัว
ถ้าเป็นตัวอะไร
แซ่บได้ซาแม่ครัวแม่ถามมอนเลย
อันสิบสองพัน
อันหนึ่งฮะ
เออ
อืม
ขายราคาสูงเลยนั่น ห้าดอกแว่นได้สิบสองพัน
นี่แต่ข้างนอกรถดีตรงนี้เนาะ
รถดีหมดเลย
ถามว่ามันกันเบียร์ สิบพันอ่ะ
แนวสระผม บ่เอามือจับ ยาสระผมเก็บมาใหม่ก็แซ่บแซ่บพี่น้องเอ้ยกินจนเบิดเลย น้อยบวกก่อน
ไปเนี่ยที่กินเนี่ยนี่
เอาเลยท้อง
นมนี่
นมน่ะก็แซ่บๆเด้หมักนะเฮากะ นมสิกินนี่แหละวิตามินน่ะ เอาไปให้
เล็บไปซอยนี่แปดพันอยู่เนาะ
เอ๊ะอะไรเดี๋ยวนี้
เออ
เกือบสับวิตามิวแหละ
ผลึกเนาะ ไปดูมิวสิกก่อน
แพงอะอิหยังก็แพงพี่น้องนะ อร่อยกำลังจด ให้มาเอิ้นท้อง <laughs> ไอดีมาเอิ้น
ไปเถอะ
ไอติมเลย ตาเมฆอยู่เฮือนบ่รับบ่
ตื่นแล้ว
ตื่นแล้วบ่ สิไปหลิกน้ำเพิ่น บ่ได้ไปหลิกนำหลายมื้อแล้วคิดฮอด <laughs> ยอตาเมฆพี่น้องเอ้ย ว้าไอติมไปเห็นหยังมานี่ฮะ ฮะ
ดี
ฮะ
เป็นหยัง
ช่วยท่าไหนเจ้า ฮะ
อายเอง
ทาเอง
ไม่ใช่
ฮะ จะแต่งหน้าวะเบิ่งเบิ่งปีหน้ามาดูมาลิปกระทาอีกนะเธอ
อหย่างอะไรทอง จะได้คิวเอินทาคิว
พี่นาย ไปดาวมอนมาซื้อเครื่องนำ
จะเป็นอย่างนะ
เบิ่ง ทางคิ้วทางตาป้าทางเลิศจะเป็นเต้นขนาด
แล้วก็แก้ม
ทาแก้มพ่อมันน่ะ พี่ไปหลินบุญบ่
บ่หูได้
ฮะ
บ่หูได้เจ้าเด้
บ่ฮู้หยัง แต่งเองคุณน่ะได้ เลิศนะแต่งหน้าสิไปใส่เด้
เดี๋ยวไปใส่
ไปได้ไปใส่แต่งหลินซื่อๆ
ใส่
ฮะ
เห็นทอง
จะก็ไปเยื่องแหวนเบิ่งเลย
ที่ใส่
ฮะ ไปเยื่องแหวนเบิ่งว่ามันเป็นแนวใด จะบ่ได้เยื่องแหวนบ่
บ่ได้ลืม
ลืม เพราะวันแต่งยังมาน่ะ
ใช่ไหม
บอกว่าลงตลาด อ่า ป้า
อันนี้เช็ดสม
สมพักบ่ ไปล่างเลย <laughs> เพิ่นว่าแต่งหน้าเฮาบ่ได้เยี่ยงเบิ่งหน้าตัวเอง แหมเรียบร้อยแล้วทางนะใส่ธงให้กันเลยพี่น้องเอ้ย เต็มธงเลย
หิวไปให้ป้าเด้อ
โดยโดย
บ่ซ้ำหิวขามหัวได้
เรื่องนะ
เออ
เรื่องทางหัวเราลูกเด้อ
โดยโดย
คือป้าลูกเด้อ
โดย
ป้ามานั่งอยู่นอกห้องนั่ง